โอ้ยเปิดคลิปออกมามื้อนี้กะ เสียงปกปกเปกนี่เด้อเนาะมื้อนี้เฮาก็พันมันพี่น้องเอ้ย ก็ไปกลมันตั้งแต่เช้าพุ่นเนาะมื้อนี้ก็มาไวแน่มื้อนี้เนาะสุดท้ายส่วนนี้พี่น้องเอ้ย ก็ได้ประมาณส่ำนี้เนาะสุดท้าย กลแล้วเฮาก็เอามาพักบัดนี้พี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเบิดสู่สุคนเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวง บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบกับพ่อมื้อนี้ก็สะดวกกันมาพักมันเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่ไปก้นพี่น้องเลยก็พักตากเป็นแล้วที่ร้อยแล้วเนาะไปตากแดดแล้วพี่น้องเลยอันนี้ก็ ไปก้นมื้อนี้พี่น้องเลยตอนก้นสะดวงก็บ่ได้ถ่ายเนาะมาถ่ายตอนนั้นพักมาพักอยู่เฮือนพี่น้องเลย อ้าปันพักลาบสิ้นพี่น้องปกปอกปกปอกอยู่เนาะ ประมาณนี้พี่น้องพูดทั้งพ่อแผ่เพิ่นกะ <laughs> เออแต่ละคนพี่น้องเลยเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีเครื่องปั่นเนาะใส่ หรือว่าผ้าหยังพักเอาพี่น้องเลย แค่แต่ว่าหลายคนพี่น้องเลยกันว่ามีเครื่องปั่นก็สิไวแน่เนาะอันนี้เฮาบ่มีก็เลยพักเอา อืมพี่น้องเลย มันก็สิประมาณนี้เนาะสุดท้ายสวนนี่นะ ยังอยู่หน้าเนาะยังสวนหนึ่งสวนตัวปลูกไม้ ตัวสวนนั้นนาแซงนั่นเฮาก็ไปก้นแล้วได้น่ะเนาะ พากันก้นตัวอยู่บ้านก่อนพี่น้องเลยสวนอยู่บ้าน พู้นแหละจักมือพู้นแหละจะไปก้นอยู่หน้าอีกอยู่หน้ากับสวนสุดท้ายพี่น้องเลย ประมาณนี้เนาะมาก็ถือว่าหาสิมาพอพี่น้องพักก็ไว้เติบเลยนี่ แต่ละคน สะดวกกันสิพักก่อนพี่น้องเลย อากาศก็ร้อนอ้าวพี่น้องเมื่อวานนี่แดดดีเนาะพี่น้องเลยแดดเดี๋ยวบ่มีลม สงัดอยู่เนาะมื้อนี้ก็ถือว่าแดดแล้วมีลมพี่น้องเลย คนแล้วแต่เช้าเติบพากันมาพัก ไปพักก่อนสารวงบัดนี้ เสียง หวั่นไหวพี่น้องเลยเสียงผ้าเสียงมีดพัก
นี่คือเครื่อง กลจักรที่ทันสมัย
ทันสมัยที่ว่า คือเครื่องทันสมัย
ทันสมัย
โมมือแจ้งไปนะ
สมัยสุด
อ๋อผู้พ่อแพ้ พ่อแพ้เพิ่นคืออันผักลาบสิ้นปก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 เกิดนี่
แม่น
พันน้อยเจ้านะ
หัวบ่ใหญ่เนาะพี่น้องนี่
โอ้ไม่ใหญ่ไปเลย สงสัยผ้าน้อยโพดเจ้านะ มามุมนี้อยากแจ้งในมุมนี้ อ่าเอามุมนี้ก่อน เครื่องทันสมัยพี่น้องเลย ใส่อันนี้ผักเอาเฮาก็บ่มีเครื่องปั่นเนาะก็ได้เอานี่ผักเอา ยังหันไปยังไงนะ
เหยียบกันเลย เจงกันเด้อเจงกันเด้อ
ไอแพดเลย
มันจริงได้มันเหยียบไปแล้วไม่นานมันน่ะ
ไปเบิ่งในน่ะพอตู้เบิ่งลานเจ้านะ
ช่างฮึ
พี่น้องเลย ถ้าว่าฝนสิตก
มันนี่บ่
ว่าแล้ววันที่สิบหาว่าวันที่เก้าที่เช้าอ่ะ ว่าตากมันบ่แห้งใช่ไหมจ๊ะ
เฮ้ยนะ อยู่ได้ทำมันเนาะ
แม่น
คนก็ได้
หยอกกันเลยโต้ต้าเด้อ แดดอยู่พี่น้องเลย
ผ้าร้อนพี่น้องเลย
เอาเอาผ้าใช่ไหมเอาเอาใหญ่เอาเอาพวกรถจะนะ
ฮะ ผ้าใหญ่ขั้นหลังกว่า
ยังทำอยู่ที่เหรอ
หลังขึ้นบ่
นี่ก็คือสิแล้วแต่เว้นพี่น้องเลยเพราะว่าเขาก็คอดมา
มาเว้นเนาะ
ส่วนประมาณสิบเอ็ดโมงก็มาพอเขา มาแรงก็คือสิบ่ได้พักหรอกเพราะว่ามันแล้วพี่น้อง
มาเว้นกับคอดเป็น
แต่เก่าไปก้นอยู่หน้านั่น มายามแรงพักกลางคืน เอาอีน่ากินแม่มันยินรถ
กดกิโล
ก็กินแม่น่ะเป๊ะเป๊ปซี่บ่ได้ แต่ถือว่าไว้แต่ได้พี่น้องนี่ ทุกคนมาเห็นเขาคือบอกเครื่องปั้นปั้นเหมือนเขาเป็นบูมี่
ไปกินน้ำมาลูก นี่นะน้ำนะ
ให้หน้าหายไปไป
นี่ลูกน้ำไหนนี่ลูกก็กินนี่นี่
อยากกินน้ำเย็น
ฮะ
นี่ไงนะมากดนี่นะหลังไม่ตู้นะ
นี่นี่กดกันนะ ใช่กันมาคนในตู้นี้ จอก จอกเวนไหนก็จอกเวนไหนคักแล้วน่ะมันก็มีอยู่ในมือน่ะ
เอากล้องเช้าลูกอ่ะ
เออ
พี่มาพี่มาพี่คุณน่ะสบายดีคนไปมาชวนคนมาพักมันไหม
สบายดีนี่สบายดีนี่นี่
พี่นะกล้องขนาดเออนะ
กล้องสะดวกนะนมือนมือ
สบายดี
ยับเมางะแกมาสบายดีนี่นี่
เอามาไม่เห็นเลยค่ะ
สบายดี
ชวนคนมาพักมันเด้อ
ทำมันเด้อ
เอาคนดูลูกคนให้พอกินได้เลยนี่เด้อ นี่เด้อตัวนี้เด้อข้างหลังตู้นี่เด้อ เลยกินน้ำเย็นป่ะ นี่เขียวเองเนาะ มาขอคนเห็นไหมใช่ไหม เป็นไงค่ะ
นี่แม่
เป็นไงค่ะ เจอเนื้อคนกินน้ำ
เรื่องเขา
เอาให้แน่กับมาพอก็ให้ นี่
ไอโต ตาตาโตชวนชวนเพิ่นมาขอบข้ามนั่งหน่อย
กินน้ำเย็นบ่น้ำเย็นบ่ น้ำนี่ใช้จะบอกพออยู่พอจะไปให้นี่ บอกพออยู่
อยากกินได้เป๊ปซี่จังบอก หนานี่เซ่เพิ่นได้
บอกพออยู่
อ้าวเฮ้ยไป คนไม่นี่คนไม่นี่
ไว้ เบิ่งเบิ่งพอ
แต่พวกมันก้อยปลาได้เลย
เบิ่งแค่นั้น
เฮ้ย
น้อยอยากกล้วยไปกู
แต่พวกมันก้อยปลาได้ เราเคยไปกินอยู่ ไปกินบ่
เอาจะจอกบ่ เอาบอกให้ไหม
น้องไม่อยาก
นี่ นี่ เอาตัวไหนจ้า เอาตัวไหน บอกพออยู่ กินน้ำเย็นน้ำอุ่น
ไหว ไหว
น้ำอุ่น
โต้คนไม่โต้คนไม่ชา
น้ำเย็น
มันมัน
น้ำไม่ใช่
มันไงมันไงมันไง
มันไงมันไง
โอ้ตัวใส่ทางมันไป ไปไปลูก โอ้
อ๋อตัวมันอ้างอ้างเพิ่นอ้างเพิ่นเนาะอ้างเพิ่นเนาะอ้างมันไงเนาะ ไปบ่ออก อ้าง
อยากกินน้ำน้ำนะพวกคนไทย
เข้าแล้วไปโทรมา โทรศัพท์เราบ่ หาแม่ โทรมาซื้อเลขนะเลขไทย
ขวดไหนใช้ ไหนขวดน้ำขวดไหนไปขวดไปพอพอ
พ่อ
เออไปมาขวดขวดไหนมา
ไปไง
เออเออไปไป จ้า
จะไปไงนี่
มาพอขวดไหนลูก น้ำโอ้ไม่ได้มั้ย
คนคนคน พักพัก
ตองแนง
เต็งเต็งตา ไอโต้ไอโต้ พักเป็นบ่ ฮะ เดี๋ยวเชี่ยแล้วพี่น้องเนาะอันนี้ยังบุครบพี่น้องเลย แตกแยกกันไปพันกับสิบหลายคนบ่ได้มัน พอมันกับสุดท้ายเท่านี้เนาะสวนนี่ ตัดคลิปมานี่พี่น้องเลยหลังจากอันพักมันแล้วก็พากันออกมาให้บ้านนาเนาะ ลงหนองปลาก้อยปลากินผู้ทั้งพุ่นกะ ต่อยไข่มดแดงขั้น ปลาอยู่ บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องเลย ออกมา นาสาพวงโตหลังจากมาแต่กดมันผักมันพี่น้องเลยทางสาพวงมันกระแสดมากินก้อยปลาผู้ทั้งพี่กะ อ้าปิ้งปลา คงห่างปลาพี่น้องเลยซีนมันกะเขาก็ไปซอยขั้นเนาะ ก้อยปลา หอมตุ่นๆอืมเป็นไงเป็นไงซีบดูค่ะ มันเป็นยังไงนะ มันเปื่อยบ่ไฟแห้งบ่จักบ่ มาเด้อกินก้อยปลาน้ำกันพี่น้องเลย อืม หอมทวนๆ ถ้าปลาแหลกใส่ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงกันเนาะมาแต่กลนมันแล้วกับผักมัน ทางสาวพวงมันก็แซ่บมากิน ก้อยปลาอยู่หน้าพี่น้องเลย อันนี้ก็อยู่เทียงให้เทียงหน้าเพิ่นเนาะนี่ โอ้เพิ่นไปหาหมดแดงไงทั้งหมด ไปหาหมดแดงแล้ว อันนี้ก็สิเป็นผัก ผักเสริมรวม บรรยากาศอยู่ทงไฮทงนาหน้าสาวพวงพี่น้องเลย อืม สะอาดอ่างอยู่ดอยเนาะมั้งไง ผู้เป็ดดินน้ำอากาศมันร้อน ป้าเป็ดดินน้ำพี่น้องเลยมันร้อนเนาะอากาศร้อน สมมติว่าแต่คนเฮาเนาะ อากาศมันร้อนเป็ดลงดินน้ำ ทางสาววงก็เปิดน้ำใส่อ่างโอ่งเลย อืม เป็ดอาบน้ำในโอ่ง ผู้เครื่องปลูกเครื่องพังสาวพวงเพิ่นกะ อ้าต้นหมากพุงหมากละกอพี่น้องเลย ปลาเตะ งามเลยนะต้นมะเขือมะพริกเพิ่น บรรยากาศทงไห้ทงนา อ๋อนาสาวพวงเพิ่นกะเปงนาเนาะนี่มึงเนี่ย สะดวงกับบ่ได้มา บ่ได้มาดนนะพี่น้องเลย มาแต่กลมันผักมันเพิ่นโทรมาออกมาหน้ามากินก้อยปลาว่ะ โอ้เพิ่นแปลงหน้าไหม ให้บักไงพี่น้องเลย แม่นอยู่ให้ไงนะพี่น้องเนาะสะดวงขี้ง้อบัญญามดำลกกาใช้เพื่อสิพ่อนั่นเป็นร้อยสองร้อยให้ไงกะ บรรยากาศ ทงไห้ทงหน้า อืม ทางสาวพวงมันก็ไปหาต้อยอันแม่สมเลงขั้นปลาอยู่ เป็ดอาบน้ำ โอ้หมักงิ้วกระโดกช้ำพี่น้องเลย หมักงิ้วมันเกมันห่าวกะ ต่อยคานลงมาเก็บ แกะบัดนี้ไปยัดเสือยัดหมอน โอ้สาวบัวมันก็ไปเอางัวเขาห่ม มันฮอนแหลด อ้าแต่ แค่แต่มันแดดแล้วมีลมมันพี่น้องเลย อ้าสะดวกก็ไปต่อยหมักม่วงพี่น้องเลย หมักม่วงน่าจะพ่วงลายใช่ไหมเนาะนี่กับผักกะเรา แหลดดีแล้ว เป็ดดินน้ำมันฮอด เมื่อปลาเพิ่นไปคั่นแทงสมแรงกินนี่พี่น้องเลย
บนไหล
ไม่ได้กินแต่เฮงได้แซ่บอยู่หรอ โอ้ปลาก็หอมกุ้ม
มาสิไปที่มันได้ปลูกไปที่ได้เลย
ๆหอมกุ้ม
ผิดก็ เบิกไปผิดก็ปรุงเลย
ไปปรุงยังไง
ผิดผิดคุณ
โอ้ยหอมกุ้มกุ้ม